สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟผมโปรแจ็คนพสิทธิ์ Kanhacharoen iswinggolfschool.com ในวันนี้ครับท่านนักกอล์ฟผมจะมาแนะนำในเรื่องของทำอย่างไรให้เรา Impact และหน้าไม้ square ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนจะทำให้หน้าไม้ square ในตอนช่วง downswing การขึ้น backswing เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ในวันนี้ผมมีอุปกรณ์ช่วยนะครับอย่างหนึ่งแล้วก็มีวิธีการคิด key ของเราว่าก่อนที่ท่านจะขึ้น backswing เนี่ยใช้อะไรในการทำงานก่อนที่จะขึ้นไม้กอล์ฟจะช่วยทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถขึ้น on plane ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นขึ้นแล้วสามารถทำให้หน้าไม้ square ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในครั้งนี้ก็คือว่าตัวถาดนะครับตัวถาดที่ เราไว้วางลูกกอล์ฟ ที่แคดดี้เอามาให้เนี่ยใส่ลูกกอล์ฟมาก็เอาเป็นตัวช่วยนะครับช่วยทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถจะขึ้นหน้าไม้ได้ square มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวยังไงเรากลับไปติดตามชมกันว่ามีวิธีการยังไงแล้วมีวิธีการคิดยังไงเพื่อจะทำให้ท่านนักกอล์ฟขึ้นไม้ได้ square on plane มากยิ่งขึ้นครับ ครับท่านนักกอล์ฟอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าการที่จะเข้าหน้าไม้ให้มัน square ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั้นมันต้องเริ่มจากการเคลื่อนที่ก่อนนะครับว่าเคลื่อนที่ได้ในลำดับที่ถูกต้องเนี่ยเราจะใช้อะไรเคลื่อนที่วิธีการมีอย่างไรบ้างวิธีคิดมีอย่างไรวันนี้อย่างที่บอกว่าเราใช้อุปกรณ์ก็คือว่าตัวถาดของลูกกอล์ฟนะครับตัวถาดของลูกกอล์ฟเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดีเลยล่ะที่จะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยง่ายต่อการฝึกให้หน้าไม้ square ตอน backswing นะครับทีนี้ ในเรื่องของการเคลื่อนที่ การ backswing ขึ้นไปเนี่ยท่านนักกอล์ฟ ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟ วิธีคิดของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟขึ้นไม้ไปแล้วนะครับแล้วขึ้นไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยปล่อยให้ แขนกับมือทำงานตามธรรมชาติบางครั้งเนี่ยหน้าไม้เนี่ยมันจะ เปิดได้และปิดได้ง่ายมากเลยทีเดียวแต่ถ้าท่านนักกอล์ฟมี key ของท่านนักกอล์ฟเองว่า จะทำยังไงให้ขึ้นแล้วหน้าไม้ square ดังนั้นเนี่ยวันนี้มันเป็นแบบฝึกนะครับที่จะทำให้ท่านนักกอล์ฟ เห็นผลได้ง่ายมากเลยทีเดียวทีนี้ มาอธิบายก่อนว่าเราจะใช้ท้องในการเคลื่อนที่ backswing ขึ้นไปนะครับท่านนักกอล์ฟถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ความรู้สึกเท่าไหร่นะครับ ท่านนักกอล์ฟลองเอาไม้ เข้ามาทิ่มที่ท้องของเราดูนะครับแล้วก็เอามือจับลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นใช้หน้าท้องพาไม้มือแขนไหล่ขึ้นไป แค่ประมาณสัก8นาฬิกานะครับ8นาฬิกานี่ก็คือว่า8นาฬิกาจากตำแหน่งไม้นะครับจากตำแหน่งไม้ ใช้ไม้ทิ่ม ที่ท้องตรงสะดือของเราอะฮะแล้วค่อยๆขึ้น back swing ขึ้นไปให้ความรู้สึกว่าท้องเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นไปให้ได้ให้สะดือเริ่มหมุนตามขึ้นไปให้ได้แล้วปล่อยมือแขนนิ่งๆเอาไว้ ลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการให้ท้องทำงานและ ทีนี้ ในเรื่องของหน้าไม้ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเคลื่อนที่ด้วยท้องได้มี key แล้วว่าเราต้องใช้ท้องทำงานแล้วเนี่ยเวลาเราขึ้นไม้เนี่ยมันจะ square ง่ายมากเลยทีเดียว ทีนี้ท่านนักกอล์ฟดูในด้านข้างผมนะครับถ้าเกิดว่าผมจับไม้กอล์ฟ set up แล้วในลำดับนี้นะครับ แล้วค่อยๆ backswing โดยใช้หน้าท้องขึ้นไป ท่านนักกอล์ฟสังเกตได้เห็นได้ว่าหน้าไม้ของผมเนี่ยจะ square กับแนวกระดูกสันหลังของเราถ้าเกิดว่าผมยกตัวขึ้นมา หน้าไม้จะตรงพอดีเลยแต่ถ้าเกิดผมพับตัวลงไปหน้าไม้ของเรากับแนวแกนกระดูกสันหลังจะตรงกันนะครับขนานกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟไม่มี key เวลาขึ้นแล้วไม่ได้ใช้ท้องหรือว่าปล่อยสวิงปกติสบายๆขึ้นไปบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าไม้เปิดได้ เกิดจากการใช้มือใช้ไม้มากเกินไปนะครับบางทีถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟขึ้นแล้วเผลอๆตัวซะ อาจจะปิดได้ดังนั้นการเข้าปะทะมันก็จะยากที่จะทำให้หน้าไม้กลับมา square ได้มันยากได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ย เราจะใช้ตัวถาดนะครับตัวถาดลูกกอล์ฟเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถจะขึ้นแล้วหน้าไม้ square ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยใช้ท้องของเรานะครับ ทีนี้ ถ้าตัวถาดเดี๋ยวผมจะลองวางด้านข้างให้ท่านนักกอล์ฟดูนะครับว่า เวลาเราขึ้นไปแล้วเนี่ย backswing ขึ้นไปนะครับดูนะครับให้ถาดให้หน้าท้องพาถาดดันไปตรงๆนะครับ ลองดู หน้าท้องพาถาดดันไปตรงๆแค่ประมาณสัก9 นาฬิกาก็ได้ครับ ท่านนักกอล์ฟจะสังเกตเห็นได้ว่าแนวมือกับแนวไม้จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วแนวของ หน้าไม้จะขนานกับแนวกระดูกสันหลังพอดีนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะลอง ตีสักหนึ่งลูกให้ท่านนักกอล์ฟดูว่า มันจะช่วยทำให้เรา ขึ้นแล้วหน้าไม้ square ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับถ้าเกิดเราวางถาดไว้นะก่อนนะครับตีสักครึ่งวงสวิงก็ได้ครับสัก half swing ครึ่งวงก็ได้ครับวางไว้ติดกันเลยนะครับวางไว้ติดกันเลย ทีนี้ค่อยๆพาหน้าท้องพาไม้ขึ้นไปนะครับมือนิ่งๆไว้เลยครับ ความรู้สึกในการที่จะเข้าปะทะได้เนี่ยมันจะง่ายมากยิ่งขึ้น แล้ว ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะขึ้นแล้ว on plane ได้ง่ายแนวหน้าไม้ขนานมากยิ่งขึ้น ท่านนักกอล์ฟลองกลับไปฝึกดูกลับไปลองซ้อมดูแล้วเกมกอล์ฟของท่านจะง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ครับท่านนักกอล์ฟครับเราก็ได้สาธิตไปแล้วนะครับว่าวิธีการอย่างไรที่จะทำให้หน้าไม้ square ได้มากยิ่งขึ้น มี key อะไรบ้างที่จะทำช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถที่จะขึ้นแล้วหน้าไม้ square ได้มากยิ่งขึ้น ทุกอย่างเนี่ยท่านนักกอล์ฟมันอยู่ที่วิธีการคิดของเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยเวลาตอนขึ้นเนี่ยหน้าไม้ของเราก็จะไม่มีโอกาสจะ square เวลา Impact ลูกก็จะยากที่จะ square ให้เข้าเป้าหมายมากยิ่งขึ้นท่านนักกอล์ฟลองกลับไปฝึกครับท่านนักกอล์ฟลองกลับไปทำดู แล้วเกมการเล่นของท่านนักกอล์ฟจะสนุกมากยิ่งขึ้นครับ